การที่จะทำให้ ปัญญาเข้าถึงความจริงนะคะ การที่จะทำให้ปัญญาเข้าถึงความจริงได้ต้องมีอารมณ์ที่จะต้องทำให้ปัญญาเกิดขึ้นมาถ้าเราสังเกตนะคะ ถ้าเราสังเกตในสิ่งที่ร่ำเรียนศึกษามาในหลักปริยัติเราจะเห็นว่า มหากุศล8ดวง จิตที่เกี่ยวกับการทำให้มรรคผลนิพพานฌานอภิญญาเกิดขึ้นมาได้ คือหมายถึงว่ามหากุศลจิต8ทุกดวงนะคะ ถ้าเกี่ยวกับการที่จะไป เข้าถึงเข้าใจ สภาวะรูปนามตามความเป็นจริงเพื่อละกิเลสตัณหาอุปาทานออกจากขันธสันดานของตัวเองนั้น มหากุศลจิต8นี่พูดถึงโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นปุถุชน จำพวกใดก็ตามสามารถที่จะมีมหากุศลเกิดขึ้นมาได้นะคะ กล่าวถึงมหากุศลที่จะนำเอามาเป็นบาทเบื้องต้นให้กับการที่มีปัญญาเข้าถึงเข้าใจในสภาวะรูปนามตามความเป็นจริงของพวกเรานั้น พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นพวกมนุษย์อยู่ในมนุษยภูมิ ภพภูมิที่ท่านแสดงเอาไว้เนี่ยมี31ภูมิ หนึ่งใน31ภูมินั้นก็คือภูมิของความเป็นมนุษย์อย่างพวกเรา เมื่อพวกเราเป็นมนุษย์แล้วได้โอกาสนะคะ อย่างน้อยมีตาหูจมูกลิ้นกายหัวใจ ซึ่งสามารถนำมาเอามาเป็นอุปกรณ์ในการทำให้ปัญญา ที่เข้าถึงเข้าใจ ในรูปนามที่ได้มาจาก อดีตกรรมเก่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของ บุคคล ใช่ไหมคะบุคคลต้องเข้ามาเกี่ยวข้องว่า บุคคลเหล่านั้นสามารถที่จะมีมหากุศล ดวงใดดวงหนึ่ง ในจำนวน8ดวงนั้น เพื่อเอามาเป็นบาทเบื้องต้นให้กับการ เข้าสู่มรรคผลนิพพาน วันนี้จะได้นำในเรื่องของการเรียนรู้ หลักวิชาการที่จะเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้รู้ความจริงในรูปนามขันธ์ห้า ซึ่งถ้าว่าโดยการบัญญัติ ก็บัญญัติออกมาว่าเรา ใช่ไหมคะ เป็นเรา เราจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้ตัวเราไม่มีเรามันก็ต้องมีอุบาย อุบายที่พูดถึงนี้ก็คือที่คุยเอาไว้ ก็คือรูปนามขันธ์ห้า รูปนามขันธ์ห้านี่เป็นรูปนามขันธ์ห้าของใคร ก็คือของเรา นะว่าโดยเรานะ จริงๆแล้วรูปนามขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวเรา เป็นความเห็นผิด เป็นความคิดผิด เป็นความจำผิด ที่ว่า ร่างกายนี้เป็นเรา นะคะ จริงๆแล้วไม่มีใคร นะ มีแต่สภาวะธรรมที่ทำงาน ด้วยความเร็วของสภาวะธรรม ไม่ว่าจะเป็นสภาวะธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความโลภ ความโกรธ ความหลง สิ่งเหล่านี้ถามว่าเป็นเราไหม ไม่ใช่ เป็นสภาวะธรรม แต่สภาวะธรรมเหล่านี้อยู่ที่ไหน อยู่ในหัวใจ และหัวใจ เป็นหัวใจของใคร จะรู้ได้อย่างไร ถ้า พวกเราท่านทั้งหลาย เป็นบุคคลที่ยังมีหัวใจกันอยู่ ทุกคนจะต้องมีความโลภอยากได้ ความโกรธและความหลงมีได้กันทุกคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะ การที่เรารู้ว่าตัวของเราเองใช่ไหมคะ มีสภาวะธรรมหรือว่า มีความรู้สึกอยากได้ ไม่หยุด มีความรู้สึกโกรธน้อยใจเสียใจ เศร้า ไม่พอใจอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้จบ เพราะมีความหลงคือความไม่รู้สึกตัวเหล่านั้น นะคะ เป็นตัวสนับสนุนส่งเสริมให้ความอยากได้ ในสิ่งที่ต้องการอย่างต่อเนื่อง ทุกวันทุกวินาที เมื่อเรามาเห็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ภายใน ความรู้สึก ที่เราท่านทั้งหลาย กำลังมีความรู้สึกกันอยู่ สิ่งนี้แหละที่จะเป็นอุปกรณ์เป็นอุบาย เป็นสภาวะธรรม ที่ให้ปัญญาเข้าไปรู้ความจริงในสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ มหากุศลจิต8นี่กล่าวถึงว่า มีทั้งสภาพธรรมที่ส่วนของปัญญาก็มีที่ไปรู้ความจริงทุกอย่างเป็นปัญญาระดับต้นแต่เป็นปัญญาที่มีความสำคัญไม่ว่าจะก่อน ที่จะทำให้มรรคผลนิพพานฌานอภิญญาเกิด และหลังจากมรรคผลนิพพานฌานอภิญญาเกิดแล้ว มหากุศลที่มีปัญญาก็สามารถเกิดขึ้นมาทำงานได้ต่อเนื่องอีก อีกส่วนหนึ่งก็คือมหากุศลที่เกี่ยวกับความไม่มีปัญญาก็เรียกว่ามหากุศลญาณวิปยุต มหากุศลญาณวิปยุตนี่ อย่าคิดว่าเขาไม่สำคัญ นะคะ แม้นไม่มีปัญญาเข้าประกอบ แต่ก็มีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราท่านทั้งหลายเริ่มต้นจากการฝึกจิตนะคะ เริ่มต้นจากการฝึกจิตก็ต้องมีมหากุศลญาณวิปยุต ซึ่งในนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตจะมีศรัทธาเจตสิกเป็นตัวนำซึ่งศรัทธาเจตสิกเนี่ย เป็นความเชื่อเรื่องการกระทำและผลของการกระทำเมื่อมีศรัทธาเกิดขึ้นมาคราวใด ทุกครั้ง จิตจะเรียกว่ามหากุศลทุกครั้ง นะคะ เราจะต้องสังเกตและใส่ใจว่าจิตที่เป็นศรัทธาเกิดร่วมด้วยนั้นน่ะ ที่เขาเชื่อเรื่องการกระทำและผลของการกระทำนั้นมีความรู้สึกแบบไหน ก็สามารถที่จะเปรียบเทียบกับจิตที่มีความโลภหรือว่าจิตที่ไม่มีศรัทธา จิตที่ไม่มีศรัทธาโดยมากจะเป็นจิตที่อยู่ในบาปอกุศลทั้งหมด เพราะว่าศรัทธา ความเชื่อเรื่องการกระทำและผลของการกระทำนี้ ไม่ได้ไปเกิดกับบาปทุกดวง เมื่อความโลภเกิดขึ้นมาศรัทธาจะไม่มี ความโกรธความหลงความสงสัยความเย่อหยิ่งถือตัวความเป็นตัวเป็นตนเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นมาจะไม่มีศรัทธาเข้าไปประกอบด้วย ให้เราสังเกต เปรียบเทียบระหว่าง ฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งว่า ถ้ามีความศรัทธาเกิดขึ้นมาเราจะเชื่อ ว่าเมื่อเรา ทำกรรมอันใดแล้ว ผลของกรรมย่อมปรากฏทุกครั้ง ถ้าเราเชื่ออย่างนี้ก็แสดงว่าขณะนั้น ศรัทธาเกิดขึ้นมา ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมา บุญมหากุศล เกิดขึ้นมาด้วย นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องนำเอาบุญที่เกิดขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เนี่ยเอามาต่อยอดในเรื่องของการละกิเลสตัณหาอุปทาน ที่เกิดขึ้นทุกวันตลอดเวลา เพราะว่ากิเลสตัณหาอุปทานเหล่านี้เนี่ยเป็นการพูดโดยรวม ถ้าว่าโดยกิเลสยกตัวอย่าง โลภะก็เป็นกิเลสโทสะก็เป็นกิเลสโมหะก็เป็นกิเลส ความโลภอยากได้ความโกรธไม่พอใจความหลงไม่รู้สึกตัวเป็นกิเลสทั้งนั้นถูกไหมคะความสงสัยก็เป็นกิเลสความเย่อหยิ่งถือตัวมีการเปรียบเทียบว่าฉันดีกว่าเธอเธอดีกว่าฉันระหว่างเราสองคนมีความเสมอกันมานะมีการเปรียบเทียบ ท่านอุปมาว่า ความเย่อหยิ่งถือตัวหรือว่ามานะนี้ นั้นเสาธงเนี่ยมีความสูงแค่ไหน พวกเราท่านทั้งหลายก็เคยเห็นว่าเสาธงเนี่ยอยู่ตระหง่าน แล้วก็ธงเนี่ยธงชาติไทย แม้จะค่อยๆถูกดึงขึ้นไปสุดท้ายก็ไปอยู่บนยอด ท่านอุปมามานะเป็นสภาวะธรรมที่เหมือนยอดธง เพราะฉะนั้นถ้าหากใครก็ตาม มีการเปรียบเทียบระหว่างฉันดีกว่าเธอ เธอดีกว่าฉัน เราสองคนนั้นเสมอกัน เมื่อไหร่ความรู้สึกแบบนี้ปรากฏขึ้น อันนั้นคือมานะเป็นกิเลส นะคะ เพราะฉะนั้นกิเลสทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมีอยู่ในหัวใจของทุกท่าน ไม่ว่าคนพูดหรือคนฟัง ตราบที่เรายังไม่สามารถ ประพฤติปฏิบัติฝึกจิตของตัวเองให้หลุดให้พ้น จากการที่จะต้องมีสิ่งเหล่านี้ครอบงำ แต่ถามว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย ครอบงำจิตใจได้ทุกวันขนาดนี้เนี่ย ถ้าบุคคลไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจอยู่เสมอๆ ถ้าใครไม่ใส่ใจสังเกตในสิ่งเหล่านี้ จะไม่รู้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เขาทำให้จิตตกต่ำ ปกติแล้วเนี่ยจะคุ้นชินเคยชินกับสิ่งเหล่านี้ได้ทุกวันทั้งวัน สิ่งเหล่านี้มุ่งหมายถึง ความอยากได้กิเลสทั้งหลายที่กล่าวมา ตัณหาก็คือตัวโลภะ ซึ่งท่านแยกมาเป็นตัณหา ความหมายของตัณหามีเยอะมาก แต่ในที่นี้เนี่ยลักษณะของตัวตัณหาหรือว่าโลภะนี่ก็คือ อยาก เมื่อความอยากเกิดขึ้นมาเป็นลักษณะเกิดขึ้นอย่างนี้ สิ่งที่เขาจะต้องต่อก็ต่อยอดของเขาก็คือทะยาน ต้องไปเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความอยาก ถ้าไม่ได้โทสะก็เกิดขึ้น เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะสิ่งใดที่กล่าวมา ล้วนแต่เป็นกิเลส อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น ที่เราเรียนตามหลักวิชาการ ถามว่า ความยึดทำให้มีความสบายใจไหม มี แต่ไปอยู่กับโลภะ โลภะโสมนัสทั้งหลาย ว่าโดยหลักวิชาการมีทั้งหมด4ดวง โลภะโสมนัส4เมื่อยึดแล้วทุกครั้งจะเกิดความสบายใจ เพราะโลภะที่เป็นโสมนัสนั้น เพราะอะไรจึงกล่าวว่า ทุกครั้งที่มีการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหมดจึงเกิดความ ดีใจพอใจ เพราะว่าเขาเกิดกับโสมนัส โสมนัสจะต้องมีปีติเกิดด้วยทุกครั้ง เมื่อโสมนัสเวทนาเกิดขึ้นมา ปีติความอิ่มเอิบใจเกิดขึ้นมาด้วยทุกครั้ง ความอยากได้แล้วก็ยึด ยึดแล้วมีความสุขใจเป็นลักษณะอย่างนี้ นะคะ นี่คือสภาพธรรมที่ปรากฏอยู่ทุกวันตลอดเวลา ไม่ว่าความอยากนั้นจะมีความรู้สึกเฉยๆ ก็มีความรู้สึกอยากได้เหมือนกัน อยากได้ไม่แสดงออก อยากได้ไม่ลิงโลด อยากได้ไม่ตะครุบเอา แต่เป็นการอยากได้ ไม่เหมือนบุคคลผู้อยากได้แล้ว มีความดีใจ ความอยากได้เหล่านี้ แม้จะอยากได้แบบรู้สึกดีใจ รู้สึกสบายใจ หรือว่ารู้สึกเฉยๆ ก็เป็นความยึดมั่นถือมั่น เรียกว่าอุปทาน ยึดอะไร ก็ยึดสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตทั้งหมดที่เข้าไปคลุกคลี ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม สภาพธรรมที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นตัวเนี้ย เขาเกิดอยู่ตลอด และถามว่าเมื่อยึดแล้วมีความสุขใจสบายใจตลอดไหม ไม่ เป็นห่วง ความห่วงเป็นเรื่องของโทสะ เพราะเศร้าอยู่ภายใน มีโทมนัสเวทนาเกิดพร้อมกันกับโทสะ ทุกครั้งที่สภาพธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นมา เขาต่อยอดกัน เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กัน ทำให้ความเศร้าเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อความเศร้าเกิดขึ้นมา เป็นความทุกข์ใจ ความทุกข์ใจเกิดขึ้นมา ทำให้สัตว์ร่ำไห้พิไรรำพัน เกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลา ถ้าเราสังเกตว่าชีวิตของพวกเรานี้เป็นอย่างนั้นจริงไหม ให้พวกเราสังเกตดูตัวเอง เมื่อสังเกตแล้วเห็นว่า ตัวเองเป็นลักษณะอย่างเนี้ย มีความรู้สึกอย่างเนี้ย เดี๋ยวก็ดีใจ เดี๋ยวก็เสียใจ เดี๋ยวก็ดีใจ เดี๋ยวก็เสียใจ โดยมากความรู้สึกดีใจกับเสียใจ จะมีความชัดเจน เมื่อมีความชัดเจนอย่างนี้เกิดขึ้นมา สิ่งเหล่านี้นำเอามาเป็นอุบาย เป็นอุปกรณ์ ในการที่จะทำให้ มหากุศลญาณสัมปยุตตจิต 4 ดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้นมา รู้ความจริงได้ อย่างแรกที่จะต้องทำให้มหากุศลที่เป็นญาณสัมปยุตมีปัญญาเกิดขึ้นมาได้ เราอย่าลืมว่า มหากุศลญาณวิปยุตตจิต 4 ดวงใดดวงหนึ่งต้องเป็นบาทเบื้องต้น ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ในขณะที่ถ้าหากว่าความรู้สึกเศร้าใจเกิดขึ้นมา เพราะเกิดจากการยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิต แล้วมีการระลึกรู้ในสิ่งนั้นตาม เห็นสภาวะหรือว่าเห็นธรรมชาตินั้น